เป้แนะแนวเป็นใครอ่ะมีความรู้มากพอเหรอที่จะมาแนะนำคนอื่นอ่ะ คลิปนี้คือคลิปแนะนำช่องนี้นะครับ ว่าผมคือใครและเปิดช่องนี้มาเพื่ออะไร ก่อนอื่นเนี่ยผมจบบัญชีจุฬานะครับ นานแล้วครับเมื่อ 20 กว่าปีก่อน ไม่ได้ซื้อวุฒิการศึกษามาจาก California University นะครับ แล้วผมเรียนที่โรงเรียนเซนคาเบียนนะครับ ตั้งแต่ป .1 ถึงม .5 นะครับ ซึ่งโรงเรียนเซนคาเบียนเนี่ยคือโรงเรียนของบิ๊กป้อมนะครับ ที่ยืมนาฬิกาเพื่อน แล้วก็พี่หนุ่มสอนราม พี่ป๊อตเมอร์เดด็อก พี่บอยไตร ซึ่งเด็กที่จบเซนคาเบียนเนี่ยมักจะเก่งภาษาอังกฤษนะครับ ซึ่งคะแนน TOEIC ผมเนี่ยประมาณ 819 นะครับ เมื่อประมาณเกือบ 10 ปีที่แล้ว หลังจากจบบัญชีจุฬาเนี่ยผมก็ทำอาชีพ audit นะครับมาเกือบ 20 ปี audit นี่คืออาชีพผู้สอบบัญชีนะครับ แล้วก็ IT audit แล้วก็ผู้ตรวจสอบภายใน ซึ่งอาชีพนี้เนี่ยต้องไปตรวจลูกค้าในหลายอุตสาหกรรมนะครับ ทั้งธนาคาร โรงงาน ธุรกิจบริการ และพวกอุตสาหกรรมพลังงานนะครับ อาชีพทั้ง 3 อาชีพที่ผมทำเนี่ยคือตรวจแทบทุกแผนกเนี่ยในองค์กรเลยหมายความว่าผมเนี่ยมีความรู้ฟังก์ชันงานเกือบทุกแผนกเนี่ยในบริษัทนะครับเงินเดือนสุดท้ายก่อนลาออกเนี่ยคือแสนกว่าบาท ซึ่งบริษัทเนี่ยคงไม่ยอมเสียเงินจ้างแสนกว่าบาทเนี่ยไปจ้างคนโง่มาทำงานใช่ไหมครับ แต่มันก็มีจุดหักเหของชีวิตนะครับทำให้ผมเนี่ยเบื่องานในบริษัท แล้วตัดสินใจลาออกมาทำอาชีพอิสระเหมือนทุกวันนี้ ปัจจุบันเนี่ยผมเป็นเน็ตไอดอลนะครับ มีคนจ้างผมเนี่ยทำคลิปเนี่ยคลิปละ 20,000 บาทนะครับ ซึ่งเป็นคลิปความยาวแค่ 3 นาที แล้วก็ทำธุรกิจให้คำปรึกษานะครับ ครึ่งชั่วโมง 500 และหลายคนก็สงสัยครับว่าถ้าผมหาเงินได้เยอะขนาดนี้เนี่ย ผมจะมานั่งไลฟ์สดให้ความรู้คนฟรีๆทำไม และนี่คือจุดประสงค์ในการสร้างช่องนี้ขึ้นมา เนื่องจากการศึกษาไทยเนี่ยมีปัญหาหนักมาก โรงเรียนหรือมหาลัยเนี่ยสอนในสิ่งที่ไม่ควรจะสอนนะครับ และสิ่งที่ไม่ควรจะสอนเนี่ยดันเสือกสอนครับ เช่นวิชาแคลคูลัสเนี่ยที่บางอาชีพเนี่ยไม่ได้ใช้นะครับ ก็บังคับเขาเรียน หรือวิชาการเงินที่ควรจะสอนเด็กมัธยมเนี่ยหรือเด็กมหาลัยทุกคณะเลยด้วยซ้ำเนี่ยกลับไม่ยอมสอนนะครับ บางคนมีรายได้ปีแรกเนี่ยเพิ่งทำงานเนี่ยแต่ยื่นภาษียังไม่เป็นเลยครับ ไม่รู้ว่ากรอกยังไงด้วยซ้ำนะครับ ซึ่งวิชาพวกนี้ที่ควรจะสอนเนี่ยกลับไม่มีในหลักสูตรการศึกษาของไทยนะครับ รวมถึงบางคนเนี่ยเรียนสูงมากจะจบปริญญาเอกเนี่ยแต่ทำงานร่วมกับคนอื่นไม่เป็นหรือสื่อสารภาษาที่เข้าใจยากๆเนี่ยเป็นภาษาชาวบ้านไม่ได้ครับทำให้เด็กมหาลัยบางคนที่เรียนกับอาจารย์ที่จบด็อกเตอร์เนี่ย ฟังอาจารย์สอนไม่รู้เรื่องครับ รวมถึงครูแนะแนวมอต้นเนี่ยบางที่ชอบทำคาบแนะแนวเนี่ยเป็นเหมือนคาบว่างนะครับ ให้เด็กนักเรียนเนี่ยเอาการบ้านวิชาอื่นเนี่ยขึ้นมาทำในคาบแนะแนว แทนที่เขาจะแนะนำเด็กนะครับว่าอาชีพไหนดีAI กำลังมาเรียนคณะอะไรดี ครูแนะแนวบางคนเนี่ยไม่เคยใช้ AI เลยด้วยซ้ำครับ แต่ต้องไปแนะนำเด็กครับว่า AI ดีอย่างนั้นอย่างนี้ คนที่ไม่มีความรู้แบบนี้เนี่ยจะไปแนะนำคนอื่นได้ยังไงครับ นี่แหละครับคือจุดประสงค์ของการสร้างช่องนี้ขึ้นมานะครับ คือให้การศึกษานอกโรงเรียนฟรีๆ สิ่งที่น่าสนใจคือมีเด็กบางคนเนี่ยจนมากครับ ต้องไปเรียนโรงเรียนบนดอย แล้วโรงเรียนนั้นเนี่ยไม่มีคาบแนะแนวด้วยซ้ำนะครับ แล้วเด็กพวกนี้เนี่ยไม่รู้จะเรียนต่ออะไรดี สมมุติจบม.3 เขาไม่รู้จะเลือกสายอาชีพหรือสายสามัญ หรือถ้าต่อมหาลัยเขาก็ไม่รู้ครับ ว่าจะเรียนคณะอะไรดี และใครที่เห็นด้วยกับอุดมการณ์ของผมเนี่ยสนับสนุนช่องผมได้นะครับ โดยการ Subscribe และผมจะมีไลฟ์สดใน YouTube ทุกวันนะครับ เพื่อตอบคำถามทั้งเรื่องเรียนและทำงาน และอีกอย่างเนี่ยผมทำงานเนี่ยมาเกิน 10 อาชีพ นอกจาก audit เนี่ยจะเป็นนักบัญชี คนขับรถ Uber แล้วก็ Grab เป็นทหารเกณฑ์แล้วก็เป็นแอดมินเพจซีรีส์เกาหลีที่มีผู้ติดตามแสนกว่าคน แล้วก็เป็นนักแปลนะครับ คู่ภาษาอังกฤษไทยแล้วก็ไทยอังกฤษ แล้วก็เป็นนักเขียนนะครับ ให้ความรู้เรื่อง audit และหนังสือเกี่ยวกับการแนะแนวอาชีพ แล้วมันมีคนชอบสงสัยครับว่าทำไมผมถึงมีความรู้รอบตัวเยอะ เนื่องจากกิจวัตรประจำวันของผมเนี่ยคือเป็นนักดู YouTube คอนเทนต์ที่ผมดูเนี่ยไม่ใช่คอนเทนต์ที่ขูดต้นไม้ขอหวยนะครับ แต่มันเป็นคอนเทนต์ความรู้ทั้งด้านการเงินการเมือง การทำธุรกิจ การเป็นเน็ตไอดอล การตลาดบัญชีภาษี หรือแม้แต่เรื่องสิ่งแวดล้อมแล้วก็ AI ซึ่งผมใช้เวลาดู YouTube ทั้งหมดอย่างต่ำเนี่ยวันละ 10 ชั่วโมง คนที่ดูอยู่เนี่ยดู YouTube หรือว่าเอาความรู้เข้าหัวเนี่ยวันละกี่ชั่วโมงครับ และนี่แหละครับ คือเคล็ดลับที่ทำให้ผมเนี่ยมีความรู้รอบตัวเยอะ และการได้คุยกับน้องๆทุกวันในไลฟ์สดเนี่ยเป็นน้องๆนักเรียนนักศึกษาเนี่ยเป็นการแลกเปลี่ยนองค์ความรู้กันเนี่ยตลอดระยะเวลา 3 ปีที่ผ่านมานะครับ เรียกได้ว่าในประเทศไทยเนี่ยน้อยคนนะครับ ที่จะเคยคุยกับเด็กๆ หลายๆ สาขากับทุกมหาลัยหรือวิทยาลัยเนี่ยได้มากเท่าผมนะครับ เพราะผมไลฟ์สดเนี่ยคุยกับเด็กพวกนี้ทุกวัน ส่วนรายละเอียดประวัติของผมเนี่ยดูได้ในเว็บไซต์ peconsulting.com นะครับ หน้าช่องได้เลย และสุดท้ายก็ขอให้น้องทุกคนเนี่ยมีความสุขกับช่องนี้นะครับ